มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่สิบแปด ปัดสาวเท้าเดินอย่างรวดเร็วจนแทบไม่ได้มองหน้าว่าเขาผ่านใครมาบ้างใบหน้าบึ้งตึงด้วยอารมณ์เดือดดาลเต็มที่ แต่ครั้นก้าวข้ามขึ้นบันไดทีละสามสี่ขั้นเดินอีกสองสามก้าวก็จะมาถึงหน้าห้องที่เขาได้อาศัยนอนสบายมาตลอดคืนปัดก็กลับชะงักย้อนถามตัวเองว่านี่เขาจะตีหน้ายักษ์เข้าไปพบผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาด้วยเหตุใดมีประโยชน์อะไรที่เขาจะใช้ความเผ็ดร้อนโต้ตอบความเลวของผู้หญิงคนนั้นสู้ใช้วิธีเจือพิษลงไปในน้ำคำให้หล่อนเสพทุกวี่ทุกวันไม่ดีกว่าหรือ ดูสิว่าหล่อนจะขมขื่นเหมือนผู้หญิงอื่นไหมเมื่อต้องตกอยู่ในฐานะที่สามีดูแคลนเหมือนเช่นที่เขากำลังเคียดแค้นเพราะภรรยาดูแคลนอยู่เดี๋ยวนี้หรือไม่ปัดเคาะประตูแล้วดึงเปิดออกเกือบจะเป็นเวลาเดียวกันหมายใจว่าคงจะได้เห็นรจนาไฉนสะดุ้งสุดตัวและผละจากกระจกเงาตามธรรมเนียมผู้หญิงเมื่ออยู่คนเดียว แต่ผิดคาดภรรยาของเขายืนหันหน้าให้หน้าต่างชมเมฆอย่างเพลิดเพลินราวกับไม่รู้สึกเอาเสียเลยว่าสามีเปิดประตูเข้ามายืนจังก้าอยู่แล้วทางเบื้องหลังกิริยาท่าทางของรจนาไฉนทำให้นายปัทมกุลชะงักงันไปชั่วครู่แล้วกลับเดือดดาลขึ้นใหม่ในเมื่อสรุปกับตัวเองว่าภรรยาไม่มีสิทธิ์จะทำท่าไม่แยแสกับสามีเช่นนี้เสื้อนอนถอดพาดไว้ในห้องน้ำช่วยเก็บให้ด้วย นั่นเป็นประโยคแรกที่เขานึกออกรจนาไฉนไม่ขยับเขยื้อน ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ภาษาที่นอบน้อมเพราะพริ้งอีกสักเท่าไหร่ภรรยาจึงจะยินยอมรับฟังเรื่องราวที่สามีขอร้องเขาหัวเราะหึหึต่อท้ายสำเนียงเยาะเยาะขันขันของตัวเองรจนาไฉนค่อยๆหมุนร่างมาเผชิญหน้ากับเขาอย่างเชื่องช้าในตาสงบเยือกเย็นเมื่อตอบว่า ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงภาษาพูดเลยจนนิดเดียวเพราะขึ้นชื่อว่าภาษาไทยใครๆก็ฟังออก แต่ถ้าหากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆก็ควรเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละค่ะ ความรู้สึกอะไรไม่ทราบ ความรู้สึกที่ว่าการแต่งงานทำให้คนรับใช้ทั่วไปเพิ่มขึ้นอีกสองสามคนพร้อมกันนะสิคะ ขอโทษถ้าหากคิดเช่นนั้นปัดยักไหล่ผู้ชายที่แต่งงานแล้วทุกคนย่อมจะภูมิใจในความเป็นแม่เย่าแม่เรือนของเจ้าสาวของตัวได้เพิ่งจะทราบเดี๋ยวนี้เองว่าบางรายมีการยกเว้น หญิงสาวหน้าแดงเม้มริมฝีปากแน่นไม่ยอมตอบให้ทราบว่าในห้องน้ำไม่มีอะไรพาดค้างไว้อีกแล้วและเธอก็ต้องพิศวงอยู่ในใจเมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้ติดอกติดใจเรื่องเสื้อนอนที่สรรมาค่อนขอดเธอนักเพราะไม่ได้เดินไปเปิดประตูห้องน้ำดูดังที่เธอภาวนาแต่อีกสักครู่เถอะถ้าตอนสายวันนี้ถ้าโผล่ไปทางชานหลังครัวก็คงจะพบเสื้อตัวนั้นปลิวไสวอยู่ในราวตากผ้าอย่างเรียบร้อยรจนาไฉนไม่ถึงกับหวังว่าเขาเสียใจในวาจาถากถางที่เขาปล่อยให้หลุดออกมาแล้ว แต่เธอก็ปรารถนาจะให้เขาได้เห็นว่าคนอย่างรจนาไฉนไม่สมควรกับคำถักถางชนิดนี้ คุณแม่แนะนำว่าวันนี้เราควรจะลงไปดูของขวัญและจดรายชื่อผู้ที่ให้เพื่อได้ตอบแทนเขาในโอกาสต่อไป ปัดพูดถึงเรื่องที่สองออกมาอย่างยากเย็นการใช้สรรพนามรวมว่าเราออกจะขัดกับความรู้สึกแท้จริงของเขาอยู่มาก ทั้งคุณนายเปรมก็ไม่ได้แนะนำออกมาโดยตรงเช่นนั้นเพียงแต่เขารู้มาจากเพื่อนฝูงที่แต่งงานแล้วต่างหากอ้าวคุณยังไม่ได้ดูดอกหรือคะรจนาไฉนเลิกคิ้วอย่างเห็นประหลาดในสายตาสามีแววเยาะหยันเห็นได้ชัด ปัดหน้าแดงเรื่อดูแล้วคุณภพชวนที่ตกลงไปดูกับคุณภพก็เพราะรู้แน่ว่าเธอคงไม่ต้องการดูไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าของขวัญพิเศษซึ่งเธอแยกเก็บไว้แล้วโดยเฉพาะแล้วถึงจะไปดูกับคุณภพก็ดูไปตามใจคุณภพเท่านั้นเองไม่ใช่สนใจอะไรนักหนาเอ็นดูว่าท่าชวนของคุณน้องของเธอน่ารักเท่านั้น เขาเน้นคำว่าของขวัญชิ้นพิเศษให้เป็นที่สะดุดใจหมายจะให้ภรรยาทำหน้าตื่นแก้ตัวแต่ผิดหวังรจนาไฉนกลับยิ้มเล็กน้อยอย่างชื่นชมเสียอีกทำให้ฉุนกึก เป็นอันว่าเราจะไม่ลงไปดูด้วยกันอีกของขวัญทั้งหมดขอให้ถือเสียว่าเป็นของเธอผู้เดียวจะจัดการอย่างไรก็ตามใจเอ๊ะทำไมต้องเป็นของดิฉันคนเดียวถามอย่างประหลาดใจเพื่อให้เห็นว่าการตัดสินใจของเธอถูกต้องอย่างไรเล่าเพียงวันแรกก็เห็นแล้วว่าไม่ขาดทุน รจนาไฉนเม้มฝีปากอันสั่นระริกโกรธทั้งๆที่งงงวยว่าอะไรทำให้เขาพูดเช่นนั้นทำไมต้องแปลกใจต่อการที่ยกของขวัญให้เป็นของเธอคนเดียว ปัดป้อนคำถามมาอีกอย่างขบขันในตาคมกริบของเขาราวกับจะเชือดเฉือนหัวใจหญิงสาวให้หลุดออกมาเป็นชิ้นๆอ๋อต้องแปลกหน่อยสิคะหญิงสาวตอบเสียงสั่นถ้ามอบหมายให้คุณภพจึงจะไม่แปลกใช่ไหมคะ เธอหึงหรือเขาใช้สายตาถามอย่างขบขันความพอใจแทรกซ่อนอยู่ในแววตาอันฉลาดเฉลียวคู่นั้น แต่รจนาไฉนกำลังละอายเกินกว่าจะสังเกตเห็นถือเอาอาการที่เขาไม่ออกปากถามมาเป็นภาษาที่ฟังเข้าใจนั้นนิ่งเสียไม่ตอบต่อไป ทั้งๆที่ในใจอยากจะกรีดร้องให้ก้องห้องว่าธุระอะไรฉันจะต้องหึงถ้าพึงพอใจแต่งงานเสียจริงๆรจนาไฉนจะตีปีกหัวเราะลั่นเสียอีกแล้วจะกลับมาแต่งงานกับประวุฒิให้สาสมกับที่มีคนค่อนคอด เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆคนทั้งสองรีบเปลี่ยนสีหน้าของตัวเองทันที เชิญค่ะ รจนาไฉนออกปากอนุญาตแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนเมื่อคุณนายเปรมก้าวเข้ามาด้วยท่าทางเกรงใจ อ้ออยู่ด้วยกันที่นี่ดอกหรือท่านอุทานหลังจากเห็นบุตรชายแล้ว คุณแม่มีธุระอะไรจะใช้ผมหรือครับ เชิญคุณป้านั่งก่อนสิคะสะใภ้รีบยกเก้าอี้มาให้ถึงตัว ไม่นั่งละจ้ะแม่หนู แม่ไม่มีธุระอะไรหรอกตาปัดคิดว่าหนูเพื่อนอยู่คนเดียวก็เลยตั้งใจจะเข้ามาชวนไปดูของขวัญในห้องข้างล่างจะได้แก้ออกแล้วเก็บเข้าตู้เสียให้เรียบร้อยเมื่ออยู่ที่นี่ทั้งสองคนก็ดีแล้วจะได้ช่วยกันตรวจเสียแม่ได้ยินคุณลำเภาพูดพูดเหมือนกัน ท่านหันมาพูดกับรจนาไฉนโดยเฉพาะว่า ถ้าหนูลงไปพบของบางกล่องถูกรื้อออกแล้วแล้วก็อย่าโกรธเลยนะจ๊ะ แม่พอปัดหนูพบเกิดอุตริทายกันว่าข้างในจะเป็นอะไรเลยต้องแก้ดูเท่านั้นเองแม่อาจจะยุ่งไปสักหน่อยยอมรับจ้ะว่าคนแก่ผิดลืมตัวเล่นสนุกกับหนุ่มๆสาวๆไปเสียแล้ว รจนาไฉนยิ้มตามเคย อ้าวลงไปดูสิจ๊ะทั้งสองคนนั่นแหละ ค่ะเพื่อนจะลงไปเดี๋ยวนี้หญิงสาวรับคำอย่างสุภาพแล้วเธอก็เดินหลีกออกไปเงียบๆทิ้งสองแม่ลูกไว้เบื้องหลัง ไปสิตาปัดเมียเขาลงไปแล้วคุณนายเปรมเร่งบุตรชายพลางขยับออกไปบ้างแต่ถูกเรียกไว้เดี๋ยวครับคุณแม่ ทำไมอีกล่ะ ทำไมคุณแม่ต้องขึ้นมาตามผมลงไปดูของขวัญด้วยล่ะครับทำไมแกกำลังจะชวนเมียลงไปเองอยู่แล้วอย่างนั้นหรือ เรื่องดูของขวัญยังไม่อยู่ในโครงการของผมนี่ครับเขาไม่มีท่าทางว่าอยากจะสนใจอะไรที่กองกองอยู่ในห้องนั้นแม้แต่นิดเดียว ปัดทำหน้าบึ้ง ผมเองก็ไม่อยากได้ ใครเขาจะอยากสนใจในเมื่อเขาคงรู้อยู่เต็มอกว่าแกพาน้องสาวเข้าไปประจ๋อประแจกันในห้องนั้นมาแล้วช่วยกันทำข้ามหน้าข้ามตาเขานี่นะ เขาก็ไม่แยแสเข้าใส่บ้างนะสิ โธ่คุณแม่คิดมากไปเองดอกครับใครที่ไหนเขาจะมาหึงสาพยาบาทจนกระทั่งน้องของตัวเองแล้วเราก็ไม่ใช่รักใคร่กันมานานนักหนาแล้วจึงแต่งงานความหึงหวงจะได้แล่นเข้าจับใจอย่างนั้น อ๋อไอ้ไม่รักนี่แหละจ้ะสำคัญมันเท่ากับเราเปิดฉากแรกกับเขาเหมือนกันแล้วเราจะมาทำสนใจคนอื่นมากกว่าอย่างนี้แทนที่จะใกล้ชิดเห็นอกเห็นใจกันเร็วๆก็กลับห่างเหินกันออกไปอีก คุณนายเปรมขมวดคิ้วอย่างวิตกกังวล แม่ไม่สบายใจเลยถ้าลูกจะทำให้แม่รู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าแม่จัดการแต่งงานให้ลูกคราวนี้เป็นความผิด ไม่มีอะไรหรอกครับคุณแม่เขาหลบตา คุณแม่เกรงใจเขามากเกินไปนั่นเองทำให้เกิดความรู้สึกว่าผมทำอย่างไรก็ไม่คู่ควรกับเขาสักทีอย่างเมื่อกี้คุณแม่ก็อุตส่าห์ออกคำอ้างว่าคุณแม่มีส่วนในการแก้ห่อของขวัญดูทำไมคุณแม่ต้องทำอย่างนั้นครับผมไม่เข้าใจเลย อ๋อแม่จะทำให้เขาโกรธแค้นแกน้อยลงหรอกตะปัดแกต้องจำไว้อย่างหนึ่งถึงอย่างไรรจนาไฉนคนนี้ก็ต้องเป็นเมียของแก แกจะต้องพาเขาไปอยู่ด้วยที่สุโขทัยบ้านไร่ของเราแม่ไม่ต้องการให้สะใภ้มีหัวใจที่เหินห่างแตกต่างจากลูกชายของแม่ในชนบทอย่างนั้นลูกต้องทำให้เขาจงรักภักดีอย่างเต็มที่เขาจึงจะทนอยู่กับเราได้แม่คิดถึงแกคิดถึงความสุขสบายของแกในเวลาข้างหน้านั้นจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แม่เพื่อนเขาวางใจเรา แต่การที่คุณแม่บอกเขาอย่างนั้นอาจทำให้เขาเข้าใจคุณแม่ไปในทางไม่เหมาะไม่ควรก็ได้นะครับเช่นเป็นต้นว่าเขาเยาะคุณแม่ว่าตื่นในของขวัญเหล่านั้น หรือเห็นคุณแม่เป็นคนแก่ยุ่มย่ามวุ่นวายกับเรื่องของเด็กๆคุณนายเปรมมีเข้าหน้าไม่ค่อยสบายใจนักแต่ท่านก็ตัดบทเสียว่า ช่างเถอะแม่หวังว่าความรักบริสุทธิ์ใจของแม่ที่มีต่อเขาคงจะทำให้เขาเข้าใจแม่ถูกต้องในวันหนึ่งข้างหน้าเวลาของเรายังมีเหลือเฟือท่านยิ้มเล็กน้อย ว่าแต่แกเถอะตาปัดถ้าไม่อยากให้เขาดูถูกแม่มากนักก็อย่าทำอะไรให้แม่ต้องคอยออกรับแทนหรือต้องสอดแทรกตัวเองเข้ามายุ่งอีกสิลูก ว่าแล้วคุณนายเปรมก็ออกไปจากห้องนั้นอย่างเงียบสงบทิ้งให้ปัดเป็นฝ่ายมองตามอย่างงงงันบ้างเขาเข้าใจการกระทำของท่านอย่างชัดเจนคำอธิบายของท่านก็ง่ายดายเต็มไปด้วยความรักของมารดาที่พร้อมจะอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบุตรชายคนเดียวชายหนุ่มถอนใจยาวเศร้าสลดเมื่อคิดว่าตนเองและมารดาต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปโดยแลกเอาของจอมปลอมมาไว้ครอบครองท่านจะผิดหวังสักเพียงไหนที่ท่านพยายามถนอมน้ำใจอยู่นี้เป็นแต่เพียงหญิงพเนจรซึ่งนายนพรัตน์กับคุณนายลำเภาหลอกขายให้ท่านเท่านั้นมิใช่เพชรน้ำงามของสกุลวิชนีเลยทีเดียวแต่เขาจะเปิดเผยความจริงให้ท่านทราบเดี๋ยวนี้มิได้ทางที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือเดินออกไปสมทบกับรจนาไฉนที่ห้องเก็บของขวัญและทำตัวประหนึ่งเจ้าบ่าวผู้มีความสุขอย่างล้นเหลือแต่ทว่าบรรยากาศในห้องเก็บของเมื่อมีรจนาไฉนอยู่ด้วยช่างแตกต่างกับเมื่อเช้าตอนที่มีโลมฤทัยเอียงคอชอเลาะเสียเหลือเกินโลมฤทัยทำให้ตื่นเต้นเมื่อแง้มฝากล่องออกดูโลมฤทัยทำให้ความหนุ่มของเขามีชีวิตชีวาและอยากหัวเราะเสียงดังๆเท่าหล่อนหากไม่คิดว่าสามัญสำนึกคอยเตือนถึงความไม่มีสิทธิ์ของหล่อนอยู่บ้างแต่รจนาไฉนผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์ในของขวัญเหล่านี้ร่วมกับเขาคนละครึ่ง กลับเหมือนหญิงที่ปราศจากความรู้สึกหล่อนแก้ริบบิ้นออกมากองรวมไว้เปิดฝากล่องและวางให้ปัดกับคุณนายเปรมดูตัวเองก้มหน้าพับกระดาษห่อหุ้มภายนอกวางเป็นตั้งสูงเรียบร้อยยิ่งนานเข้าปัดก็รู้สึกว่าหล่อนทำให้ตามความหนุ่มของเขามืดมัวสลัวอับทึบลงไปด้วยซ้ำคุณนายเปรมช่วยพูดพูดพูดจนกระทั่งต้องเหลียวหน้าเหลียวหลังพลางบ่นว่า เอ๊ะหนูพบไปไหนนะอยากรู้จริง คุณแม่จะทำไมคุณภพครับ ปัดถือโอกาสเอ่ยขึ้นบ้าง แม่อยากเรียกเข้ามาช่วยดูด้วยกันนะสิเสียงหนูพบครื้นเครงดีออกแม่ชอบฟังจริงไหมจ๊ะหนูเพื่อน น้องของหนูน่ะเสียงใสอย่างกนกกระเวกแล้วก็น่าเอ็นดูช่างสรรหาเรื่องมาคุยได้ไม่หยุดปาก รจนาไฉนขยับตัวเพื่อนจะไปตามตัวมาให้คุณป้าค่ะ คุณนายเปรมเอื้อมมือกดขาหญิงสาวไว้ทันทีอุ้ยไม่ต้องลุกไปจ้ะแม่จะลุกไปเองแม่รู้ว่าหนูพบอยู่ที่ไหนวันนี้หนูเป็นตัวนางเอกจ้ะไม่จำเป็นไม่ต้องลุกไปตามใครหรอกแม่ไปเองแล้วท่านก็ลุกไปจากห้องอย่างกระฉับกระเฉงไม่มีใครห้ามทันแต่พอออกมาพ้นห้องแล้วแทนที่จะเที่ยวเดินตามหาโลมฤทัยท่านกลับเลี้ยวเข้าไปห้องพักเสียและปิดประตูเงียบทั้งปัดรจนาไฉนและคุณนายเปรมเองไม่มีทางรู้ได้เลยว่าขณะที่กล่าวขวัญถึงโลมฤทัยนั้นเจ้าตัวกำลังอยู่ในห้องรับแขกและแขกของโลมฤทัยในวันนี้ ถึงกับทำให้โลมฤทัยเองอุทานอย่างตื่นเต้นคุณประวุฒิ เขาไม่ใช่ประวุฒิผู้มีท่าทางอ่อนเปลี้ยบอบช้ำอีกต่อไปแล้วนั่นเป็นสิ่งแรกที่หญิงสาวสังเกตเห็นจะเป็นไปได้หรือว่าเพียงชั่วคืนวิวาของรจนาไฉนผ่านไปคืนเดียวเขาจะสามารถฟื้นตัวขึ้นจากอาการอกหักได้สำเร็จมิหนำซ้ำยังทรงตัวอยู่ได้อย่างราชสีห์ซึ่งมีสง่าอยู่ทุกอิริยาบถร่าเริงและสะอาดสะอ้านตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเขากลับคืนเป็นประวุฒิที่ทำให้รจนาไฉนและโลมฤทัยวางตัวลงทอดสนิทอีกครั้งหนึ่งราวกับเนรมิตดูท่าทีเขาหันมายิ้มพรายกับเธอสิ ครับผมเอง ลมฤทัยกระพริบตาทีแต่แล้วความคล่องสังคมก็ช่วยให้เธอหัวเราะเบาๆออกมาได้ต้องการพบคุณเพื่อนหรือคะ แววตาของเขาผิดปกติไปนิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นถ้าหากเด็กรับใช้ไปบอกคุณภพให้ออกมาที่ห้องนี่ก็แปลว่าผมต้องการพบคุณภพสิครับเขาบอกคุณถูกต้องแล้วนี่ จะให้ภพเชื่อหรือคะว่าคุณประวุฒิไม่ได้รับสมอ้างเช่นนี้เพราะตกบันไดพลอยโจรหญิงสาวทำท่าลังเลถ้าหากการตกบันไดของผมจะเป็นการโจรลงไปพบคุณภพผมก็ยินดีโจรจากบันไดขั้นบนสุดเชียวครับประวุฒิเอ่ยทีเล่นแล้วต่อไปด้วยทีจริงว่าแต่สัตว์จริงที่สุดนั้นผมบอกเด็กไปว่าผมมาขอพบคุณลมฤทัยไม่ใช่คนอื่น แต่ภพยังลังเลอยู่ดีแล้วค่ะไม่แน่ใจว่าคุณประวุฒิพูดผิดหรือเด็กของภพฟังผิด โลมฤทัยยังสงวนท่าทีคราวนี้ประวุฒิยิ้มเขามองดูโลมฤทัยด้วยสายตาโศกซึ้ง เอาอย่างนี้เถิดถ้าคุณภพไม่อยากเห็นหน้าผมก็อ้างความจำเป็นมาให้ผมฟังแล้วผมจะกลับไปโดยไม่ทักท้วงอะไรเลยจนคำเดียว โลมฤทัยเดินตรงเข้ามาหาเขาทันทีส่งมือทั้งคู่ให้เขาบีบแน่น โธ่คบกันมาตั้งนานไม่รู้ดอกหรือคะว่าโลมฤทัยไม่เคยใจแคบกับเพื่อนฝูงโดยเฉพาะในยามที่เพื่อนฝูงมีทุกข์ รั้งเขาลงนั่งบนเก้าอี้ตัวเดียวกันไปไหนมาหรือเลยไปไหนต่อคะนี่ แต่งตัวออกจากบ้านมาที่นี่และคิดว่าจะออกไปหาอะไรกินกลางวันที่ไหนสักแห่งที่คุณภพชอบ ที่ภพชอบ ลมฤทัยเลิกคิ้วอย่างล้อเลียน ทำไมภพจึงมีเกียรติอย่างนี้หนอ ผมต่างหากที่ไม่แน่ใจว่าได้รับเกียรติเช่นนี้จากคุณภพหรือไม่ นี่เป็นสำนวนของคุณประวุฒิเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนเออจะให้ภพลองทายอะไรหน่อยได้ไหมคะ เชิญตามสบายไม่มีอะไรที่คุณภพอยากทำและทำไม่ได้ถ้าอยู่ต่อหน้าผม ภพไม่อยากทายเลยค่ะแต่เมื่อภพถูกชวนก็จำเป็นต้องทายอาจจะทำให้ประวุฒิไม่สบายใจก็ได้แต่ภพถือว่าประวุฒิเป็นฝ่ายกลัดน้องถ้าไม่ได้ใช้คำพูดข่มให้ฝีแตก ประวุฒิก็คงต้องทรมานเพราะมันแตกเองนานกว่ากันมากประวุฒินิ่ง ภพทายว่าประวุฒิอุตริชวนภพออกไปกินกลางวันวันนี้เนื่องจากงานของคุณเพื่อนเพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานนี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเพราะคุณเพื่อนแต่งงานไปแล้วคุณประวุฒิก็เห็นภพเป็นตัวสำรองนะสิคะ ประวุฒิส่ายหน้าช้าๆแววตาของเขาเศร้าหมองลงไปถนัดและนั่นทำให้ลมฤทัยขุ่นเคืองยิ่งนักเธอต้องการให้ประวุฒิปฏิเสธและยืนยันกับเธอด้วยสำนวนโต้ตอบแล้วเธอจะได้แกล้งทำเป็นเชื่อ คุณภพจะเป็นตัวสำรองแทนคุณเพื่อนไม่ได้เป็นอันขาด ไม่มีผู้หญิงคนใดจะแทนผู้หญิงคนใดได้ในโลกนี้แต่ที่ผู้ชายเราลืมผู้หญิงคนเก่าได้ก็เพราะผู้หญิงคนใหม่มีอะไรบางอย่างเหนือกว่าหญิงคนเดิมความจริงข้อนี้ผู้ชายรู้อยู่กับใจแต่ไม่มีใครยอมรับออกมาจนคนเดียวสำหรับผมเขาดึงมือเธอมากุมไว้อีกครั้งหนึ่ง เห็นคุณภพกรุณาเล่าความจริงให้ฟังมาแต่ต้นได้ซึ้งความเป็นมิตรแท้ของคุณภพที่มีต่อผมจนกระทั่งต้องสานกลับมาขอความอารีอีกถึงว่าจะรู้ว่าที่นี่มีสิ่งระคายใจผมก็จำเป็นต้องมาเพื่อให้ชินกับความระคายใจทุกอย่างนานไปจะได้ด้านสิ้นความรู้สึกไปเสียส่วนหนึ่งปล่อยให้มันตายไปโดยไม่เสียดายใยดี ความอารีที่ประวุฒิขอจากภพนั้นคือปลอบประโลมใจใช่ไหมคะปลอบให้คุณประวุฒิคลายทุกข์แบบแม่พระช่วยรักษาแผลหัวใจเหมือนนางเอกในนวนิยายลมฤทัยไม่ลดละการโจมตีฮึภพพูดตรงๆว่าประวุฒิเห็นภพเป็นตัวสำรองและยังไม่ยอมรับอีก เปล่าผมไม่ต้องการให้คุณภพปลอบเลยสักคำเดียวแต่ต้องการให้ซ้ำเติมต่างหากช่วยให้แผลของผมด้านเร็วขึ้นอย่างไรล่ะช่วยซ้ำเติมการค่อนขอดสิสมน้ำหน้าสิเล่าไปสิว่าคู่แต่งงานของเขาเกษมสุขกันอย่างไรบ้างผมจะได้ชาเร็วขึ้นยิ่งพูดประวุฒิก็ยิ่งกระด้างเสียงแหบห้าวโกรธเกรี้ยวยิ่งขึ้นลมฤทัยยิ้มยวนคราวนี้เธอพอใจที่เห็นอาการวิปริตของประวุฒิถนัดตา ถ้าอย่างนั้นให้ภพทดลองความแข็งแกร่งของประวุฒิก่อนไหมล่ะคะ จะทดลองอย่างไรกรุณาอย่าให้รุนแรงนักก็แล้วกัน ทดลองพบหน้าคุณเพื่อนพร้อมๆกับสามีของเขาเนี่ยสิคะ พบจะบอกว่าประวุฒิมาเชิญเขาไปเลี้ยงเป็นการแสดงความยินดีแก้ตัวที่ไม่ได้มาเมื่อคืนไหวไหมล่ะคะ ประวุฒิก้มหน้าน้อยๆเชิงสลดเศร้าโลมฤทัยวิ่งปลอออกไปทันทีโดยไม่มีโอกาสรู้ความในใจของประวุฒิเลยว่าเขายอมจำนนเพราะเขาอยากเห็นหน้ารจนาไฉนรจนาไฉนปัทมกุล